มาพบกันเหมือนเดิมนะครับผมกับช่างเก่งนะครับผมวันนี้นะครับจะพามาดูนะครับเครื่องตัดผ้านะครับขนาดเล็กนะครับ แบบนี้นะครับถ้าใครไปซื้อมาจาก Lazada นะครับหรือว่า Shopee นะครับหรือว่าจากที่ไหนก็ตามนะครับแล้วมีอาการที่ตัดผ้าไม่ค่อยเข้านะครับใบมีดไม่คมนะครับ ใบมีดไม่คมตัดผ้าแล้วผ้าเป็นขนนะครับตัดไม่ค่อยเข้านะครับ หินลับอยู่ตรงนี้นะครับลับแล้วก็ไม่คมนะครับเราก็มาสังเกตนะครับ ตัวหินนะครับ หินลับมีดเนี่ยมันจะหมดอยู่แล้วนะครับเนี่ยอันถึงไม่คมนะครับแล้วก็ ใบมีดนะครับไปโดนหัวน็อตนะครับที่อยู่ด้านใน ตรงนี้เห็นไหมครับเห็นหัวน็อตไหมครับ หัวน็อตดำๆนะครับที่อยู่ในหลุมนี้นะครับ ไปโดนใบมีดนะครับก็ทำให้ใบมีดบิ่นเหมือนกันนะครับผมนี่ใบก็คือหินหมดนะครับอาการแบบนี้นะครับเราก็จะมาเปลี่ยนหินลับมีดนะครับนี่นะครับเครื่องตัด มาเราก็จะมาถอดกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับอย่าลืมถอดปลั๊กไฟนะครับ ทำกับไฟฟ้าต้องระวังนะครับถอดปลั๊กไฟทุกครั้งนะครับน็อตตรงนี้นะครับเราไม่ต้องถอดนะครับเราแค่ยกพลาสติกตัวนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ ผลักขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องถอดน็อตตรงนี้นะครับเราจะมาถอดเฉพาะน็อตชุด ที่อยู่ด้านหน้านะครับ ครับถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับแล้วก็น็อตชุดยึดใบมีดนะครับตรงนี้ ก็หาอะไรนะครับมาเสียบนะครับตรงนี้รูนี้นะครับ แล้วก็หาไขควงแบนนะครับมาหมุน อ่ะนี่นะครับแล้วก็คลายน็อตตรงนี้ออกนะครับผมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเจอหินลับมีดนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ หินกับหัวน็อตมาเสมอกันแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ก็ทำให้ทำให้อ่าใบมีดนะครับมาโดนหัวน็อตตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมีรอย รอยใบมีดมาโดนตรงนี้นะครับก็ทำให้หินตัวเนี้ย รับไม่ถึงใบมีดนะครับรับไม่ถึงใบมีดและทีนี้ก็ทำให้ใบมีดอะมาโดนหัวน็อตแล้วใบมีดมีปัญหาก็คือใบมีดบิ่นนะครับผมใบมีดบิ่นเป็นบางครั้งนะครับอย่างนี้นะครับเราก็จะมาคลายน็อตตรงนี้ออกนะครับ นี่นะครับคลายน็อตออกนะครับ แล้วก็ดึงฐานออกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวคว่ำลงแบบนี้ครับในฐานก็จะหลุดออกมานะครับแล้วก็เอาฐานใหม่นะครับที่เขาแถมมากับตัวเครื่องนะครับเปลี่ยนเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เป็นฐานแบบนี้นะครับ นี่นะ เออ ไม่ใช่ฐานนะครับ หินนะครับ เป็นหินแบบนี้นะครับ ขออภัยนะครับ พูดผิดนะ <laughs> มีบ้างนะครับ บางทีช่างก็มีหลงหลงลืมลืม ไม่ใช่ลืมอะไรนะครับ ลืมว่าอันนึงเป็นอันนึงนะครับ คิดหลายอย่างนะครับ ว่าอุปกรณ์หลายแบบนะครับผม นี่นะครับ ก็แบบนี้นะครับ หินเห็นไหมครับ ความแตกต่างก็หมดไปเป็นครึ่งเลยนะครับ อันนี้หินเก่า อันนี้หินใหม่นะครับ เราก็จะเอามาใส่ที่เดิมนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปในนี้แล้วก็หมุนน็อตคืนนะครับ ตามสภาพเดิม เพราะว่าหินเก่านะครับ พอเราใช้ไปนานๆนะครับ รับไปบ่อยๆครั้งนะครับ เขาก็สึกหรอนะครับ ตามสภาพนะครับ เรื่องปกตินะครับ แต่ที่เขาแถมมานะครับ เราก็เอามาไว้เปลี่ยนแบบนี้ได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเราถอดมาแล้วนะครับ ใบมีดนะครับ ใบมีดอันนี้นะครับ มีด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ดูนะครับ ความคมนะครับ ตัวคมตรงนี้จะอยู่ฝั่งหินลับมีดนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเห็นไหมครับ จะไม่มีรอยรับนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นผิวหน้าเรียบนะครับ ผมหน้าเรียบแบบนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยคมนะครับ เอาด้านคมนะครับ ไว้ด้านในแบบนี้นะครับ ไม่ได้ใส่แบบนี้นะครับ ถ้าใส่แบบนี้ เอาไปใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยก็ไปรับมีดก็ไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เอาเข้าแบบนี้นะครับ นี่ครับ สอดเข้าไปเขาก็จะมีหมุดบังคับอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ หมุดนะครับ สองอันนะครับ หัวท้ายนะครับ บนล่างนะครับ เราก็ใส่เข้าไปตรงหมุดนะครับขยับนี่ครับ ลองเข้าหมุดแบบนี้นะครับ เข้าหมุดล็อกเขานะครับ ก็จะเป็นร่องบังคับอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่น็อตคืนนะครับ อันนี้ก็หมุนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เสียบไปแล้วก็หมุนน็อตคืนนะครับ แค่พอตึงมือพอแล้วครับ ไม่ต้องแน่นมาก อ่ะ แค่นี้เองนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาใส่อันนี้คืน ถอดแบบไหนใส่แบบนั้นนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับ มีปัญหาเรื่องเครื่องตัดผ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากเครื่องตัดผ้าเตารีดไอน้ำนะครับ ถ้ามีปัญหานะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ อยากจะซ่อมก็ส่งมาได้นะครับผม ก็ถ้าจะส่งมาก็คุยกันทางไลน์ก่อนนะครับ แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม เก้า หก สี่ เจ็ด แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรก็ใช้อันเดียวกันนะครับผม แอดไลน์มาได้คุยกันได้นะครับผมสอบถามได้นะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ เราก็กะระยะเอาได้นะครับ ว่าเราจะเอาสูงต่ำแค่ไหนนะครับ ก็ขยับเองได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อืมนี่นะครับ เรียบร้อยนะครับผม หมุนแค่พอตึงมือนะครับ อ่าทีนี้มาเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กลองกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้คืนลงมานะครับ แบบนี้นะครับ ถ้ามันรับมีดนะครับ เห็นไหมครับ ใหม่ๆกดแช่ไว้นิดนึงนะครับ อ่ะทีนี้เรามาลองตัดดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ ตัดเข้าแล้วนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ อ่าเข้าแล้วนะครับสองชิ้นนะครับ นี่เราทบนะครับสองก็เป็นสี่นะครับ เป็นหกแล้วก็แปดนะครับ ตัดนะครับ นี่ครับเข้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ลองทำดูกันนะครับ ไม่ยากนะครับ วิธีเปลี่ยนหินลับมีดนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เครื่องตัดผ้าใบมีดไม่คมนะครับ ลองทำเองได้เลยง่าย ๆนะครับผม เรียบร้อยครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีครับ